แจงรอนครับผม หรือปลาจับหลัก ลิงจับหลัก 3 ถุง 100ครับ
ใช่ไหมคะ
สวัสดีครับ
ขนมร้อนอยู่นะคะ ส้มจิ้มอยู่ข้างหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ
เสร็จแล้วก็แล้วค่อยวนมา
ร้อนๆจากกุ้งแช่ไหมจ๊ะ
ขนมน่ากินมากนะ ก้าง
สวัสดีค่ะ
แบบนี้เลยนะเป็นกล่อง ผสมไรก้าง หอม <laughs> แบบนึง แบบนี้มีให้เลือกนะ สวัสดีครับ เจอกันนี่แหละครับ กับ Mang ถ่ายไปเรื่อย ตอนนี้จะมาถ่ายตลาด บางน้ำผึ้งครับ จะมีที่ ให้เช่าปั่นจักรยานด้วยนะครับตรงนั้น ที่จอดมอไซค์ ถึงแล้ว นี่คือเช้าวันเสาร์นะฮะมาถึงประมาณ 10 โมง วันเสาร์ ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะ เดี๋ยวเดินไปดูข้างในนะ ตลาดบางน้ำผึ้ง เช้า ขนมถ้วยกุ้งเผาก็มีนะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฮะ นี่ของอร่อย เมื่อกระตอย นึ่ง ปลากระพง อันนี้คืออะไรวะเนี่ย ใช่ป่ะ นะ น่ากินมากนะ อันนี้คือราชินีหวานกรอบ เจ้าวะ
กินในนั่นเนี่ย เดี๋ยวกลับมาก่อนบ้างเลยนะกินก่อนได้นะ
ใช่ ทอดนะ
มีแบงค์พันหมดเลยอ่ะ
เหมือนอยากจะเลิกทำเลยแล้วไปรับของมัน
ลูก อันนี้คือเดินเข้ามาข้างในเลยใช่ไหม ตี
หนุ่มหวานๆแต่ว่าน้ำเขียวไม่มีแล้วเหรอ
ครับวันน้ำเขียวหนุ่มๆเหรอหาหวานเหลือน้อยแล้ว
จะปากหม้อ
ผักกับน้ำเขียวนะคะสตรอเบอรี่นะคะ
จะไปแยกไหนทีนี้ อ๋อฝั่งนี้ก็จะเป็น อีกทางหนึ่งที่เข้า <laughs> นี่ น้ำผึ้ง
อันนี้มีท็อปปิ้งเป็น
ไม่ใหญ่หลังเลยมันจะกินอะไร ผักสลัดก่อนได้นะครับ
เป็นทุเรียน ฝั่งนู้นจะมีร้านอาหารนะ ฝั่งหนึ่ง
หนูระวังน้ำเดือดนะ
เอาไหม
ไว้ก่อนได้ครับพี่
ถุง35 3 ถุง 100อ่ะ
ชิมหรือยังลูกหยิบชิมก่อนนะหยิบ พี่หยิบทานที่เหมือนการแตกต่างแค่รูปทรงนะลูกนี่แตกต่างเอาไปชิมแล้วถุงก็ได้ข้าวตัวเดียวกันรสชาติเหมือนกัน
พอไหม <laughs>
อร่อย
อร่อยเหรอ
อร่อยเหรอ
อร่อย
ได้ครับเดี๋ยวเอาให้แป๊บนึงนะลูกข้างบนนะครับ
ข้าวแตน
อืม
ชิมได้ครับพี่หยิบทานได้เลย
ลูกชิ้นก็มีนะ
เบาหม้อล่าง
ชิ้นส่วนในร้านผักเนี่ย ฮะแล้วก๋วยเตี๋ยวฝั่งนู้น อันนี้จะเป็นข้าวหลาม ปลาทูปลาตะเพียนต้มเค็มครับ โอ้ อันนี้มันจะเป็น
มีมะพร้าวอ่อนมะพร้าวกะทิเลยค่ะ
ผู้ชายขายขนม โอเค เออจัดสวยร้านสวย ขนมครกโอเคอันนี้กล่องหนึงครับ
เดียวนะคะ
ครับ ขนม มินิ
เอาใหญ่หรือเล็กพี่จ๋ามาเลย
มีซิฟฟอน30ชิ้นละ30 บาท
จัดมาใส่ถุงรวมหรือแยกกันใหม่ๆจากพี่ไม่ต้องห่วงอบอร่อยไม่มัน รวมกันไหมใส่รวมกันเอาแยกนะ
ชิฟฟ่อน
ไม่ได้ไปกินควบคู่กัน
ปลาทู ปลาบินกล่องละ40 บาท เอาไหมล่ะ เอาไหมกล่องหนึ่ง
หนูถามพ่อไม่ถาม
เอากล่องหนึ่งนะ จ่ายตังค์แล้ว
ครับขอบคุณนะครับลูกค้า
ขนมร้อนอยู่นะคะส้มจิ้มอยู่ข้างหน้านะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้กล่องแรกนะครับลูกค้า ส้มนะครับรับได้เลย
ใช่ค่ะถ้าตัวนี้จะเหมาะสำหรับที่โล่งยุงชุมมากๆใต้ถุนบ้านห้องครัวสนามที่เปิด
คือ
สนใจ
เดี๋ยวคิดว่าเป็นขนม
<laughs> อันนี้เป็นแยมโล
อันนี้
อันนี้เหมาะสำหรับที่โล่งค่ะใต้ถุนบ้านห้องครัวสนามที่เปิดตัวนี้
อ๋อ
ระเบียงบ้าง
อืม
อ๋อ ระเบียงบ้านเหรอคะตัวนี้ดีกว่า
อ๋อ
เพราะว่าตัวนี้จะควันน้อยกลิ่นอ่อนไล่เรื่อยๆตัวนี้มันพอใกล้หมดมันจะขโมงโฉงเฉงสักหน่อยนึง เหมือนกันตัวเองหงายขึ้นมาตัวเดียวกันนะ
นี่ยากันยุงนะ
ค่ะมีขาตั้งอยู่ด้านในให้
ขายจังเลยจ้ะลูกค้าจ๋า
เสร็จแล้วก็ค่อยวนมา
ร้อนๆจ้ะกุ้งแช่ไหมจ๊ะ
ขนมน่ากินมากนะฮะ
ค่ะใช้ดีนะคะ เส้นผมนะ
สมุนไพรสูตรเข้มข้นกระตุ้นเส้นผม
ไม่มีสารสกัดนะคะสินค้าโอท็อปค่ะ ผมสิวเชื้อราชนสูตรนะคะ
อันนี้จะเป็น
ปลาส้มไร้ก้างปลาร้าปลานิลค่ะ
ผสมไร้ก้าง
สวัสดีค่ะ
แบบนี้เลยนะเป็นกล่อง ผสมไร้ก้าง
หอมมากเลย
หอม <laughs> แบบนึง แบบนี้นะมีให้เลือกนะ
ที่เราก็ชอบกินแบบนี้
แล้ว แบบถุงอย่างนี้นะปลาส้มไร้ก้าง150 บาท ปลา มีอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ นี่ นี่จะเป็นข้างหลังนะ นี่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย นี่ข้างหน้าเนี่ย ใช่ เอาล่ะ นี่ โอ้ฝั่งนี้จะมีดอกไม้
ฮัลโหลจะถามว่าจะเอาอะไรไหมอยู่ตลาด
อืม อันนี้จะเป็นโซนอีก ทางด้านหลังนะฮะ เรียบคลอง ใครที่จอดรถอีกฝั่งหนึ่งครับ เดินมาทางนี้นะฮะ ข้าวแตน ข้าวแตนนะฮะ ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านขนมจีนร้านอะไรอาหารตามสั่งจะอยู่โซนนี้หมดนะฮะ กินตรงนี้เหรอ ขนมหม้อแกง ใช่ ใช่ อันนี้ผัดไทย ไม่รู้ ฮะ
แจงรอนครับผม หรือปลาจับหลัก ลิงจับหลัก ปลาเขาตัว ครับผม หนูเอาเท่าไหร่ดีลูก